โอ้ยสิไม่
เฮ้ย
ถ่า
นั่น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 ไอ้เรือเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาดิมาดิมึงบอกว่าไหนมึงบอกหลักม่วงกันเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอามันสิไปใส่นะ เป็นผู้สาวบักต่วนบ่
มาจีบค่อยสี่ห้ามือบอกเมื่อจะเดือเลย
อ๋อประธานห่างลบให้ ของมีคู่มีค่ายเนาะตรงนี้
อยู่ซื่อๆเนี่ยเป็นหยัง
แม่นี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยเอา
เอ้ย
ออกมาแล้วบ่นี่
เอาไอ้เหลือบ่ครับ
เฮ้ย
เอามาทางไหนไอ้
บักต้นฮักกันวะนี่
ครับผม
ครับแม่น
เอาบักต้นฮักมาแล้วต้นฮักมาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วเห็นบ่มาแล้ว
เฮ้ยไฟ
เอ้าสวัสดีน้อง
สวัสดีครับ
คุยกันต่อกับต้นฮักพรหมจรรย์หรือว่าปอบดำ หรือว่าบักต่วน
ตัว
หรือว่าบักโหนงจักซื้อกันแน่นี่พ่อแม่เอิ่นวางเลย มีอยู่คลิปหนึ่งเหรอที่ โอ้ยเนาะณปัจจุบันอ้าวเว้าได้ไปว่าประสบความสำเร็จแล้ว อินฟูรุ่นใหม่ที่กำลังฝึกเฮ็ดน่ะนะ
แม่นครับ
มันสิได้เป็นแรงบันดาลใจให้เขานำ
ครับ
ยอดวิวนี่ดีมาตลอดแต่ว่าการสร้างรายได้เพิ่งมาได้เป็นกอบเป็นกำช่วง4
ใช่
เดือนนี้
ช่วงสี่เดือน
เขาอยากถามว่าคลิปที่ประทับใจที่สุดเอาประทับใจที่สุดก่อนบ่แม่นยอดวิวเด้ประทับใจที่สุดคือคลิปใด
ครับ
คำเตือน ภาพและเสียงในวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งจะนำไปสู่การลอกเลียนแบบที่ก่อให้เกิดความรุนแรงได้ เด็กๆที่รับชมอยู่ควรมีผู้ปกครองคอยบอกและสั่งสอนนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพียวๆเรียวๆกับเหลือเฟือ Channel ครับผม คุณผู้ชมครับวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ ขอพูดเป็นภาษาอีสานน้ำเด้อคลิปนี้ครับเนื่องจาก EP นี้ครับคุณผู้ชมครับ สายอินฟูทั้งหลายแหละฟังไว้นะครับผู้ใดที่กำลัง ศึกษาเรื่องการเฮ็ดคอนเทนต์การทำอินฟูอะไรพวกนี้นะครับวันนี้ผมนำเสนอครับคุณผู้ชมครับ ผมคิดว่าเป็นอันดับหนึ่งก็ว่าได้ในสายอินฟูคนคนนี้ครับก็คือน้องต้นฮักพรหมจรรย์หรือว่าที่รู้จักในเพจก็คือปอบดำครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผมมาอยู่นี่ มันนัดผมมาแล้วกับผมก็บ่ฮู้ว่ามันอยู่ไสให้บักฝ่ายย่างน้ำหาพุ่นบักฝ่ายก็หาอยู่ทางพุ่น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 ก็ปาว่าหาขี่กระป๋อมน่ะมาเอาฝ่ายมานี่มานี่มานี่ เป็นไหนพ่อมันบ่
บ่
มันนัดยังไงก็ไม่รู้มันก็บอกว่าเออมาเออพี่มาถามคนแถวนั้นเขาก็รู้จักผมหมด
ปกตินี่มามันต้องเจอมันเลยครับ
ฮะ
มันต้องเจอมันแต่ต้องอดทนครับบักนี้เบอร์หนึ่ง
โอ้ยมันก็สิหายากครับโพดผ้ากูมาตากแดดมึงนัดมันยังไงอ่ะมึงบอกว่าไงไอ้นี่เป็นคนพามาไอ้นี่บอก
นะ บัก นี้ บักนี้มันหาตัวยากบ่คือหมู่ แล้วมันบ่เล่นโทรศัพท์ไงบ่เล่นโซเชียล
เอ้า แล้วมึงบอกมันบอกว่ากูเนี่ยมึง
เขาบอกอยู่ว่าไอ้เหลือเรามาจากกรุงเทพเด้อไอ้มันบอกแก๊กแล้วมันก็ยางไปแป๊บเดียวหายอีกแหละมันไปเสียงของมันว่ะ
เอาแล้วมันไปใส่ของมันเนี่ย
จัก
โอ้ยสิไม่กูหา
เฮ้ย นั่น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 ไอ้เหลือเฮ้ยเฮ้ย
เอานั่นเด็กนั่นเด็กมา
เฮ้ยมาดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาดิมาดิมึงบอกว่าไหนมึงบอกหลักม่วงกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอามันสิไปใส่นะ เดี๋ยวมันสิไปใส่เฮ้ยเอาบักนี่แม่กูมาสัมผัสมึงเลย
ตวนตวนตวน
โอ้ยเนาะ
มาดีก่อนมาดีก่อน
มาหนี
โอ้ถือว่าเจ้าโชคดีแฮง
มาหนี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  มึงสิแลนหนีกูเห็นหยังวะน่ะแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นมันอยู่มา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 พี่น้องมา
ผม แม่น อย่าบอกมีหยังมีหยังบ่บอกบ่บอกกูบ่บอก
มาหลามา
สองหน่วย
ฮะ
สองหน่วย
บ่ได้บอกบ่ได้
โอ้อยู่สองหน่วยสองเดี๋ยว
จับกันยังไงหนังอ่ะ
บ่ได้จับบ่ได้จับบ่ได้จับเก็บไปก่อนเก็บไป
โอ้ยมื้อนี้กูต้องการสัมผัสบักต้นหักไม่พอได้สัมผัสบักตวนเด้เดี๋ยวล่ะเดี๋ยว
ไหนไปแล้วเฮ้ย คุยกันก่อนคุยกัน
อันนี้บักต้นหักบักตวนมันบ่
บักตวนบักตวน
บักตวน
อ่ะใช่
ถ่ายคอนเทนต์
ถ่ายคอนเทนต์เอามื้อนี้มาฮะ
เงิน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะเอามันจะเอาเงินแหละ
ฮะ
มันสิขอเงิน
เงินอ่ะ
ขอเงินหยัง
ค่าไทยมัน
ถ่ายก็ให้เงินเลย
นั่นน่ะเดี๋ยวให้นั่นเดี๋ยวให้หลายเลยเดี๋ยวให้หลาย
เดี๋ยวให้ แป๊บเดียวเดี๋ยวไอ้ให้เดี๋ยวไอ้ให้
หลายท้องแล้วมาแล้วกูคือเงินถ่าย
เดี๋ยวให้หลาย
ไปเลย
หลายซองแล้ว
อดทนเจ้าต้องอดทน
เอาต้องเนี่ย
นะเหลือเฟือ เหลือเฟือ
เป็นใครวะ
เหลือเฟือดังดัง
ตังอ่ะ
เอาเดี๋ยวมื้อนี้ไอ้มาขอสัมภาษณ์ตัวนะเพราะเดี๋ยว
เฮ้ยคุยกันก่อนเฮ้ย
คือเห็นว่าตอนนี้กำลังเป็นอันดับหนึ่งในโลกโซเชียล
มาเลย
อยากมาพูดอยากมาคุยด้วยว่าเป็นยังไงทำยังไงเข้าใจวะ นะแป๊บเดียวอดใจแป๊บเดียว
เฮ้ย
เออ
เมื่อยมาเดี๋ยวเว้ย
จะบุ้มม่วงมันอ่ะ
ไปใส่
ไปกินบอกม่วงเหรอ
เดี๋ยว มึงไปใส่ตัวนี่
เจ้าจงอดทนดิ
โอ้ยบักฝ่ายมึงเบิ่งไหมเบิ่งไหม
บักฝ่าย
ฝ่าย เบิ่งมันไง
ม่วงอ่ะ
เข้าใจบักม่วงอยู่
แม่งมากวนกองไทยเขาอีก
ม่วงบักม่วง
เดี๋ยว
ม่วง
ต้วน โอ้ยมาจากไหนนี่
ขอม่วง
โอ้ดิ
ประธานห้างสวัสดีครับ ซอยเบามันนะ
โอ้ยมันบ่รู้เรื่องบักนี่เจ้าบ่จักซั่น
โอ้ยบักไฟเบิ่งไหม
กินดอกม่วงอ่ะ
นั่งก่อนเดี๋ยวให้เงินเพิ่นให้เงิน
โอ้ยบักไฟ
เดี๋ยวเพิ่นให้เงินแล้ว
เอาฮะ ให้เงินมันป่ะ
เดี๋ยวให้เงิน
เอาเงินให้มันเอาเงินให้มัน
เอาเงินเอาเงินมาเอาเงินให้มาเอาเงิน
เงินเงินนะ
เอาเงินให้มัน
เงิน
นั่งก่อน
เงินวะ
เดี๋ยวให้
แม่งเอ้ยบ่ให้เงินก็บ่ให้ทายมันนี่ไหม
เงิน
เอาให้มึงเลือกเอามึงเอาใบใดเอา
โอ้ย
โอ้ฉลาดเว้ย เอาสิว่ากูเหย้าแบบนี้
เอา
เดี๋ยว
ไปไหน
มื้อนี้อายอยากมาสัมภาษณ์โตอยากมาพูดคุยกับโตเห็นบอกว่าเป็นอินฟูตอนนี้คือคนติดตามเยอะ
อยากอาย
อยากอาย
คนไหล
โอ้คน อันเดี๋ยวลบนะครับลบเนี่ยมันอยากอาย อันขอโทษเด้อแป๊บเดียว
บ่มีแล้วบ่มีคน
บ่มีคนแล้วเขาหันหลังให้แล้วเขาหันหลังแล้ว
ใจเย็นคลิปมัน
ขาย
อยากอาย กูเมื่อยนะมึงเนี่ยมึงแลนไปใส่ดิ พี่น้องครับมื้อนี้ผมมาแล้วครับผมต้องการมาสัมภาษณ์ต้นฮักพรหมจรรย์แต่ว่ามื้อนี้ตอนนี้ผมหาบักต้นฮักพ่อแต่บักตวน ตอนรับสู่เหลือเฟือ Channel ครับผมสวัสดีเพิ่นสวัสดี
ครับ
ได้อย่าสูงเงิน
ให้อ้ายนั่งเว้านำได้บ่มื้อนี้
ครับ
นั่งเว้านำได้
ครับ
สัมภาษณ์ถามว่าชีวิตซุมื้อเป็นจังไดเห็นตะกี้บอกว่าเริ่มต้นจากเป็น
มีผู้เต่าเลยเนี่ยผู้เต่า
มีผู้สาวแล้ว
ได้ผู้เต่าอ่ะ ผู้เต่าอ่ะ
ผู้สาวมีผู้สาวมาพี่ มีผู้สาวผมมีผู้สาวผม
มึงได้ตอนไหน
โอ้เอาตามมันตามใจมัน
ได้เมื่อคืนนี่แหละ
ผู้สาว
ได้เมื่อคืน
เนี่ยบ่เป็นผู้นี้บ่เฮ้ย
งั้น
โอ้ยอย่ากิน
ผู้ใดอีกเอาผู้แม่นบ่
นี่ผู้สาว
ผู้สาวอ๋ออันนี้ผู้สาวโตบ่
ผู้สาวเลย
โอ้สวัสดีจ้ะ เป็นผู้สาวบักต่วนบ่
มาจีบค่อยสี่ห้ามือบอกเมื่อจะเดือดเลย แซ่อยู่เหือน
เนี่ย
ครับผม
เขาจีบมึง
ครับ
โอ้มึงเป็นจังไดล่ะมึงคิดจังไดก่อน เมื่อเราบอกผู้ชายในโลก
บอกประธานในใจเลย ในใจไป
บ่เหลือตุนไอเล่าวิ่งผู้ใดเอาก็เลยได้เอาจ้ะ
อ๋อบ่มีผู้ใดเอา
แม่น
บางนี่ก็บ่มีผู้ใดเอาได้เอามันบ่ล่ะ แน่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 บักฮานี่ ย้อนไห้ว่าได้ เอาสิเดี๋ยวไอ้ขอสัมผัสได้บ่
ได้ครับ
ได้บ่
ได้ครับ
ได้บ่อันนี้เอาความจริงเลยนี่
ได้
นี่ยืนบังกล้องกูเห็นหยังเนี่ย
ได้
มาทางพี่ อันนี้คือผู้สาว
ตาบ
เมียนั่นแหละ
เต๋าเต๋า
เป็นสาวผู้สาวอยู่
เต๋าเต๋า
อ๋ออีหล่ะไอ้ขอเว้าน้ำมันได้บ่เนี่ย
ได้ค่ะบอกเลยบอกเลย
กูผู้บอกว่ามันบ่ฮู้เรื่องตอนนี้ เมื่อยน้ำมันเว้ย เดี๋ยวไอ้ไปนั่งสัมผัสในเด้อ
แต่มันมีวิธีอยู่
มีวิธีจังได
ต้องให้มันสลัดปักตวนออก
ลบนวดมันออกแต่เว้าได้เหรอ
ลบหนวดอ๋อ
เออผ่ามา
เอาบักต้วนออกเอาบักต้วนออก เอาบักต้วนออก เพราะกันมาสั่นเบ้ากันบ่ฮู้เรื่องครับ ก็คือคุยกันเพราะว่าเขาอยู่ในสองร่างผู้ชายคนนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เงินให้เงิน
ให้เกิดนะ
เดี๋ยวให้เงินให้ไปแล้วได้บักม่วงเดี๋ยวหาพริกกับเกลือให้ เดี๋ยวมาลบหนวดบักต้วนบักไฟออกมาไหม มาลบ
ต้องให้
โอ้ต้องประธานห้างต้องประธานห้าง
มีผู้เดียว
อ๋อประธานห้างลบให้ของมีคู่มีค่ายเนาะตรงนี้
อยู่ซื่อๆ
แม่นี่
อยู่ซื่อๆ
ประธานห้างคนเดียวได้ออกมันอยู่อ่ะ
บ่
เออนี่เริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว
โอ้ลบแล้ว
เริ่มออกแล้ว ถอดชุดมันถอดเสื้อถอดเสื้อมัน
ถอดสูทพร้อมมันถอด
นี่มีผู้เดียว
อ๋อเอาจับตัวแปลงร่างก่อน เอาสิเดี๋ยวจับมันแปลงร่างแล้วเขาไปนั่งเว้ากันครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับชีวิตของต้นฮักไป
ไป
สวัสดีครับ
เฮ้ยเอา
เอ้ย
เอามาแล้วบ่
เอาไอ้เหลือบ่ครับเอามาทางไหนไอ้
บักต้นฮักกันวะนี่
ครับผม
ต้นฮักมาแล้ว
มาแล้วเห็นบ่มาแล้ว
เฮ้ยไฟ
เอ้าสวัสดีน้องเฮ้ย
สบาย
คนละคนเลยเห็นบ่
ดีสบายแล้วครับ
เอาหนวดยังบ่ทันลบเบิด
เอากูเอาเงินเลยให้กู
พอแล้ว พอแล้วลบออกแล้ว
ลบแล้ว
กี่คันเว้านะมึง เอาเดี๋ยวไปนั่งเว้ากันครับไป นั่งคุยกันต่อกับต้นฮักพรหมจรรย์หรือว่าปอบดำหรือว่าบักตุนบักตวนหรือว่าบักโหนงจักซื้อกันแน่นี่
สจน้ำ
บักสจอีกเป็นสจด้วย
คิมพร้อมชื่อคิมอีกชื่อหนึ่งอะคิม
หลายชื่อนี่เราเป็นคนตั้งเบิดเลย
มันเยอะมากเลยเนี่ย
คือชื่อแต่ละชื่อเอาพี่น้องเอาจังที่เห็นเนี่ยจังปอบดำเอา ทายคนอื่นทั่วไปเลยพ่อแม่อื่นวางเลย
โหน่ง
เอิ้นว่าโหนงอันนี้เป็นต้นฮักเราได้มึงอย่าเอาบักตวนมาได้
โอเค
เข้าใจว่า
โอเค
บักตวน
โอ้ยยังมีเล็ดรอดหน่อยนึงหน่อยนึง
อ่ะผมอยากนั่งคุยอยากนั่งเว้ากับน้องนะครับก็คือน้องมีโปรไฟล์ในการเว้าลางเทียบ่ได้ถ่ายออกในคลิปก็มีเพราะคลิปส่วนมากจะเห็นต้นฮักเนี่ยก็คือเป็นคลิปมุกตลกอย่างพวกนี้
แม่นครับ
ลองจับมันเว้าเป็นสาระลองเบิ่งดูมันเว้าเป็นบ่พี่น้องอาจจะเคยถามมื้อนี้ผมสิจับมันนั่งถามนั่งเว้าให้เป็นสาระ
ให้เป็นกิจจะอุจจาระปัสสาวะมื้อนี้จบเจือ
กิจลักษณะ
โอ้ยกิจจลักษณะ
ตอนนี้เริ่มประธานน่ะเริ่มมาแล้วตอนนี้
เริ่มมาละ
<laughs> อ้าวคุยกันต่อต้นฮักเนี่ยเริ่มต้นจากการเฮ็ดโซเชียล
ครับ
การทำโซเชียลเนี่ยก็คือมาจากเริ่มแรกเลยมาจากไส
มาพูดแล้วโรงงานพูดแล้วครับ
โรงงานหมายถึงตอนนั้นเฮ็ดงานอยู่โรงงาน เริ่มทำงานอยู่โรงงาน
โรงงาน
แล้วมีอยู่คลิปหนึ่งแม่นบ่
แม่นครับ
มีอยู่คลิปหนึ่งแล้วที่ โอ้ยเนาะ เอา เป็นหยังเนาะบัดนี้ เฮ้อ
โอ้ไปเอากล้วย
ครับ เรื่องปกติครับ
ปกติแถวนี้
บ่
เป็นเรื่องปกติ
คือว่าไงมาอยู่นี่นะครับจะตกใจ
งงงงงง
กูเห็นตะกล้องกูขำหามึง
คำทำปะแต่กล้
ว่าแม่งปวดขี้
องสั่นครับพี่น้องเห็นไหมครับกล้องจะสั่นหน่อยนะ
ไม่บอกใครก็จะเล่นก็เล่นแบบนี้เลย
ปวดไง ปวดขี้
ไม่มันมีมาแบบนี้อยู่บ้านน่ะ
สุบิน
อยู่บ้านครีเอเตอร์อยู่บ้านเน็ตไอดอลต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
สิมีตลอดเลยสิมีเดี๋ยวไอ้นุ่นไอ้นั่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
คุณอาจจะได้สัมภาษณ์มันนะ
บักนี่เฝ้าไปขี่บนบ่
ถ้ามันดังล่ะคุณอาจจะได้สัมภาษณ์มัน
เอา เริ่มต้นฮักก็มาลักษณะแบบนี้เลย
กำลังปั้ง
มาแบบนี้เลย
ใช่
แม่นบ่
แมน
คือเริ่มต้นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เป็นก่อนที่ยังเป็นอินฟู
ใช่ครับ
บ้าๆบอๆตามตัวตนของเลย
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวเราย้อนไปถึงคลิปที่อยู่โรงงานคลิปแรกเลยเป็นว่าเหตุงานอยู่โรงงาน
ครับ
ทำงานอยู่โรงงานเป็นคลิปเต้น
แม่นครับแล้วก็หัวหน้ามา
ไปเต้นมาแล้วหัวหน้ายังมากข้างหลัง
ครับ
คลิปนั้นจักล้านคนเบิ่งจักล้าน
170 ล้าน
170 บัง
ผมก็เบิ่งเด้แต่ผมบ่ฮู้ว่าเป็นมัน แม่นว่าไอ้เหลียวเบิ่งก็
กู
มัน
บ่แม่น
เบิ่งก็บ่ฮู้ว่าเป็นมัน
เป็นคลิปในตำนานแล้วไอ้อยู่นี่
มีหนวด
คลิปในตำนาน
เอาบ่ฮู้ว่าเฮามีขึ้นให้พี่น้องเบิ่งบ่แล้วกันขึ้นให้เบิ่งสลับไปนำแล้วกันนะครับนี่เป็นภาพที่มันกำลังเต้นอยู่
แม่นครับ
เต้นอยู่หมู่สองคนนี่เห็นแล้ว
แม่น
ว่าหัวหน้ามาแต่หัวหน้ายางมาข้างหลังบัดนี้
ครับ เขาบ่เห็น
บ่เห็น
หมุนปุ๊บเห็นปั๊บ
ลักษณะแบบนี้เลย
หน้าเวอร์เลยกับย่างเข้าไปในแหลก
<laughs> อันนั้นเรื่องจริงเลยบ่เขาไทยอ๋อ
แม่นครับ ออกฮอดทีวี ข่าวมาบอกเขา
ออกฮอตงานล่าสุดอ่ะ
ฮอด ครับ
<laughs> ออกงาน
ออกอันนี้อีหลี
ออกงานมา
ออกมาลุยออกมาลุย
ออกเพราะคลิปนั่นนะ
ออกมาออกจากงานเพราะคลิปนั่น
ถูกต้องครับ
เปิดแรกบันดาล
ออกมาทำไม
ออกมาลุยหาเงิน
ลุยหาเงินงั้นเขาไล่ออก
ไม่เขาไล่ออก
<laughs> เขาไล่ออก
แมน ตอนแรกเขาจะไล่4 คนเลยนะ
มันยุคโควิดด้วยช่วงโควิดเขาปลดคน
โควิดเลย
อ๋อ
โควิดแรกๆเลย
ปลดพนักงาน
เขายิงอยากให้คนออกอยู่แล้ว
แมน
เนี่ย
ก็ต้องขอบคุณโรงงานนั่นแหละ
ครับแมน โอ้ยขอบคุณเลยผมขอบคุณมาก
ขอบคุณเขา
ขอบคุณที่
ได้ออก
ไล่ผมออก
แล้วก็เลยมาเป็น
จนมาได้เป็นปอบดำ
ใช่ครับ
ถือว่าณปัจจุบันอ้าวเว้าได้ไปว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ยัง ยังครับ
ยังมันบอกว่ามันมีตั้งหลายอย่างแล้วมันได้หลายอย่างแล้ว
มันอาจจะยังบ่บรรลุคนเนี่ยบรรลุความสำเร็จมันอ่ะ
ผมว่า มันคือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆแม่นครับ
เริ่มต้นจากเอาแรกๆเลยคือเริ่มต้นเห็นบอกว่าบ่มีเงินแล้วตอนนี้จนมีทีมีทางซื้อทีได้ภายใน 2-3 เดือน
ครับ ตอนแรกๆอะ คลิปสจเนาะ
ช่วงมาบูมช่วง
หาเสียง
หาเสียง
ลงสมัครหาเสียงสจนี่แหละ
อ๋อก็แต่งตัวเป็นสจ
แม่นครับ
แต่งตัวเป็นสจลงหาเสียงล้อเลียนสจ ทั้งหลายไปกราบหมากะกราบกราบเสาไฟฟ้ากะกราบแม่นบ่ คลิปนั้นไอ้ก็ได้เบิ่งอยู่ ก็คือคนเบิ่งหลายตั้งแต่นั้นมาเลย
แม่นครับ
เห็นบอกว่าตอนมี ตอนก่อนสิเฮ็ดคลิปสจมีเงินติดกระเป๋าอยู่เท่าไหร่
ประมาณ10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทมีเงิน10,000 กว่าบาทณตอนนั้น นี่ก็บ่โดนได้ล่ะบ่ถึงปีหนึงมั้ง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวบ่ถึง
4 เดือนมั้ง
4 เดือน
4 เดือนที่แล้วนะครับมีเงินอยู่แค่นั้นแต่ณตอนนี้ก็คือบอกตรงๆว่า
เป็นสจ 4-5 เดือน 4-5 เดือน
น้องมีทีทางอย่างที่
หลายหลักหลายหลัก
เคยถ่ายเบิ่งในคลิปเห็นความสำเร็จนำแล้วก็กำลังให้กำลังใจคนที่อินฟูรุ่นใหม่ที่กำลังฝึกเฮ็ดนั่นนะ
แม่นครับ
มันสิได้เป็นแรงบันดาลใจให้เขานำ
ครับ
เริ่มจากตรงนั้น4 เดือนคนที่ตามมาตลอดมีคลิปอินฟู
ครับ
ยอดวิวนี่ดีมาตลอดแต่ว่าการสร้างรายได้เพิ่งมาได้เป็นกอบเป็นกำช่วง4
ใช่
เดือนนี้
ช่วง4 เดือน
ก่อนหน้านั้นก็ยอดวิวหลักล้านอยู่
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มาถ่ายบักต่วนอีกที่ประธานห้างจับถ่าย
เออ เออ
โดยแบบว่าจับกล้องมาซื่อนี่ แล้วเราก็มึงเฮ็ดประมาณนี้เด้อ แล้วก็พาก
แล้วคนชอบ
อืม
เขาชอบ
character ก็เลยคำว่าต่วนก็ติดปาก
อืม อันนั้นคือการเขาเว้าถึงซื่อๆแต่บางนี้ก็เลยมาแต่งตัวเป็นตัวตนซะ
ครับ
ใช่
เป็นบักต่วน
ก็คือพี่ประธานเห็นว่า บ้านหนึ่ง
หมู่บ้านหนึ่งมันจะมีหนึ่งคน
มันจะมีหนึ่งคนเราก็ทำแบบว่าเอาแบบนั้นแหละ
อืม
มันต้องมีอ่ะบ้านหนึ่งมันต้องเฮ็ดบัญชี
อืม แม่น แม่นบ้านหมู่บ้านหนึ่งมันสิมีบักหนึ่งบักคืออยู่
บักที่มันสิเดอ
บ้าน
สิ
ภาษาบ้านเรากันเลย
นี้ก็มี
แต่เราเอามาแสดงให้คนเห็น
อ
ว่าประมาณนี้ให้เขาเจ้าคิดว่าบ้านกูก็มีบ้านกูก็มี
ืม เออบักจังซี่ส่งจังซี่บ้านกูก็มี
ครับ
เออแม่นๆในหมู่บ้านมันสิมีบ้านหนึ่งมีขี้เหล้ามีซุ่ม
แม่นครับ
เขาวัดเขาว่ามีซุ่มใดจังซี่มันสิมีอยู่
แม่นครับ
มีด็อกเตอร์มีอย่างมีไม่
หากินตามงานบุญงานหยัง
แม่นซุมนี้ฮะ
หากินห่อ
ยายย้อนเงื่อนดีพี่ย้อนเงื่อน
ตามห่อของ
แม่น
ดอง
เออแม่นอืม
โจมเต็นท์โจมอย่างก็มีแต่ซุมนี้แหละ
เออ
แล้วก็คนนี้แหละ
แม่น
ยอมเต้นตัวยัง
เลี้ยวยังซุมนี้เด้
เออ
ย้อนเลี้ยวนั่นน่ะ
เออ
จริงจริงจริง
แม่นแม่นแม่นยามหน้าบุญหน้างานก็ได้เวียกในยอดมันนี่เด้
แม่นครับ
บักนี่คือทรงนี้เลยวันเถอะที่เฮ็ด
ทรงนี้เลย
แต่บ่มีพิษมีภัยพวกนี้
ออกมา
บ่มีไผ
ตามจินตนาการ
ครับ
แล้วก็ คลิปเฮาอยากถามว่าคลิปที่ประทับใจที่สุดเอาประทับใจที่สุดก่อนบ่แม่นยอดวิวเด้ประทับใจที่สุดคือคลิปใด
ครับ น่าจะเป็น คลิปแรกก็แล้ว
คลิปแรกประทับใจ
คลิปแรก คลิปแรกก็คือคลิปที่เต้นอยู่โรงงานนั่นอ๋อ
ครับ ตอนนั้นก็คือว่า จิตใจแต่ละคนนี่มันบ่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเพราะว่าตอนนั้นโควิดทำอะไรก็ไม่ได้
อืม
TikTok เพิ่งมานำ
แม่น
ต่อเพิ่งมา
อืม อืมต่อเพิ่งมา
ก็เลย รู้สึกว่าเออให้มันเป็นทางของเราหรือเปล่าลองมึงดู
อืม
บ่อยากคิดว่าฟลุกแค่คลิปเดียวหรือเปล่า
อืม
ผมก็เลยออกมาเห็นออกมาก็มาเจอ
ลาออกจากงานเลย
ไอ้ประธานไปฝากเฮียหมูหยอง หูจักเฮียเล่
อืม
แล้วก็อินฟูหลายๆคน
คือก่อนหน้านั้นเนี่ย
กับไอ้ฝ่าย
คือก่อนหน้านั้นอ่ะมันเริ่มจากหนึ่งมาใช่ไหม
อืม
ตอนหน้านั้นประธานดังแล้วนะใน TikTok
ใช่ครับ
ใน TikTok เนี่ยดังมากแล้วนะแต่เนี่ยเขาเป็นพี่หลานกันอ่ะ
อืม
ครับ
อ๋อ
ไอ้นี่ไม่มาเกาะไอ้นี่เลยนะพูดถึงตามหลักอ่ะ
ครับ มันก็ใช้ความสามารถ
เหมือนความสามารถมันมีแบบแล้วพอมาทับกันนี่มันก็ทวีคูณ
มีศักดิ์สองคนเนี่ยก็คือเป็นพี่น้องกัน
เขาเป็นพี่น้องกันผมก็เพิ่งรู้
ผมเป็น
อืม
ลุงอันนี้เป็นอา
อืมโตต้องประมาณเอิญประธานทางว่าอา
ครับ
ลูกพี่ลูกน้องของทางพอ
ครับ ครับ
อืมนั่นแหละก็เป็นญาติพี่น้องกันวันเถอะแต่ก่อนหน้านั้นเอาไปฝากไว้กับเฮียหมูหยองก่อน
ครับ
ฝากเฮียหมูยอง
ฝาก
อ๋อแล้วประธานคือยังบ่เอามาตอนนั้นซั่น
ผมมีก็มาอยู่มาถ่ายปอบดำนี่แหละ
อืม
อ่า
ก็มาถ่ายเป็นหนังเรื่องเป็นปอบดำ
ปอบดำก็เลยได้ชื่อปอบดำไง
อืม
พอมี character มีอะไรปุ๊บทีนี้ผมไม่มีรายได้ให้น้อง
อืม
แต่เฮียหมูหยองเอาไปอยู่ด้วยแล้วแกมีรายได้เฮียหมูหยองก็ไปปั้นยิ่งดังขึ้นไปอีก
อ๋ออ๋ออ๋อมือหนึงเนี่ยเอาเถาะลองถามเป็นวิทยาทานมือหนึงเนี่ยต้องลงประมาณจักคลิปซุมือนี่นะ
ไม่ต่ำกว่าเจ็ด
ไม่
คลิปไหม
ทุก1 ชั่วโมงมันลงอะ
ใช่ผมทุก1 ชั่วโมงผมจะลง
ชั่วโมงแล้วคลิปชั่วโมงละคลิปจนกว่าจะถึง 4-5 ทุ่ม
ทุกหนึ่งชั่วโมง อ่ะแล้ววันนี้คลิปเนี่ย ประมาณใดคลิปตอนนี้ยอดเบิ่งคนประมาณใดหลักแสนหลักล้านประมาณใด
ล้าน
ล้านขึ้น
ครับ
เออ
บางทีก็มีแสนบ้าง
มีล้านมีแสน
หมื่น
อืมอ้าวสรุปง่ายๆก็คือเริ่มจากโรงงานเราออกจากโรงงานมาเป็นอินฟู
ครับ
ทำคลิปสจแม่นบ่
ครับ
เริ่มจากแต่งตัวเป็นสจเดินหาเสียงนู่นนี่นั่นก็ คนติดตามหลายขึ้นแล้วก็คนเบิงหลายขึ้น แล้วต่อจากสจแม่นบักตุน
บักตวน
บักตวนเป็นบักตวน
มัน
บักตวนต่อจากบักตวนสิเป็นหยังบัดนี้
น่าสิ
มันเป็นหลายตัวนะจิ้งหนุ่งก็เป็นมาแล้วเด็กชายหนุ่ง
ใช่หนุ่ม
ก่อนหน้า
นักเรียน
นั้นอยู่ในช่องผมก็เป็นเด็กชายหนุ่งเป็นเด็กนักเรียน
คือแล้วแต่สิปั้นเป็น
แล้วแต่สิปั้น
สิเป็นอีหยัง
คนเริ่มเบื่อปุ๊บก็เปลี่ยนใหม่
ประมาณ 3 เดือนเราสิมักเปลี่ยนละเราเล่นอัน
เออ
ถ้าสมมติเด็กชายหนุ่งคนเริ่มเบื่อแล้วก็มาเป็น
นี้เนาะเราเล่นอันนี้
อืม
ปักต่วน คนเริ่ม
อืม
แต่ character มันก็จะอยู่ที่เรานั่นแหละ
เบื่อแล้วก็
อืม ก็สิเป็น character
บนนี้กัน แม่นครับ
ประธานสั่งให้เล่น character ใดโตก็ต้องไปหาแกะมา
แม่น แม่นครับ
ไปแกะมาถ้าเป็น
แล้วมันเป็นคนที่ cover คนเหมือนมาก
เออ
ก็ปีดี
cover ทั้งเสียงทั้งหน้าตาหรือบุคลิก character
อืม
แต่ก่อนผมก็แต่งเพลงเฮ็ดเพลงนำแต่งเพลงนำ
เออ
รอบ
เขียนเพลงนะ
เห็น
ด้านบอนี่รอบด้าน
เขียนเพลง
ออกเพลง
โคตรสีตะบองยังมันมาเล่นกัน
แล้วก็ เพลงม่วนๆก็หลายเพลงอยู่เด้ของโต
ครับ
แล้วก็ทุกมื้อก็ยังเฮ็ดเพลงอยู่แม่นบ่
ครับ
ตอนนี้ก็มีงานโชว์นี่แม่นบ่มีประธานก็มีวงมีหยังไปอัน
มีครับ
ก็ทีมงาน
มีห้องอัดด้วย
มีห้องอัดอยู่ที่นี่ด้วย
มีรถแห่ด้วย
ขั้นค่ายนี่เป็นสตูดิโอแล้ว
ครับที่บ่ได้คุยกับประธานหลายนี่พี่น้องย้อนไปเบิ่งได้ผมเคยสัมภาษณ์ประธานห้างแล้วผมเคยสัมภาษณ์ประธานห้างเคยพูดคุยกันแล้วแต่ว่ากับปอบดำเนี่ยยังบ่ทันได้คุยกัน
ครับสัมภาษณ์แล้ว
ครับ
ก็เลยคิดว่ามื้อนี้มีโอกาสมาที่มีโอกาสมานี่ก็หมายความว่าผมมา เล่นหนังของประธานห้าง
แมนครับ
ประธานห้างเว้าได้เนาะว่าเปิดหนัง
ครับแต่ยังไม่บอกชื่อเรื่อง
ยังบ่บอกชื่อเรื่อง
ยังไม่บอกแนวไหน เร็วๆนี้
ครับก็มาเล่นกับเราก็บักมาพอบักฝ่ายจักมันอยู่ช่องใดกันแน่ไปหมดบักนี้
ที่ไหนมีฝูงชนที่นั่นมีฝ้าย
ไฟไปหมด
พี่ฝ้ายนี่ก็ถือว่าแกแบบแมวเก้าชีวิตนะ
แมวเก้าชีวิตของ
ใช่แบบ
ล้มลุกคลุกคลาน
ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ ขึ้นมาโอ้โห
ก็ได้ พวกพี่ๆเรานี่แหละช่วยพยุง
เลขบัญชีนี่จนจำได้เลยของพี่ฝ้ายเนี่ย
ตะกี้มึงกูเห็นมึงวางสิเลยตะกี้มึงวางเฮ้ยพี่อย่ามายุ่งผมนะผมเบอร์หนึ่งนะ
ตอนไหน <laughs> ตอนไหนตอนไหนเหลือ
กูอยากใส่ไหลมึงนะ อ่ะคุยกันต่อ ตอนนี้กับผลงานก็คือส่วนมากที่เป็นทางคลิป
แม่นครับ
ทางคลิปติดตามติดเบิ้งตามเบิ้งได้ก็คือเป็นช่องปอบดำ
ครับผม
ปอบดำทุกไอ้นั่นแพลตฟอร์มเล่นบ่
แพลตฟอร์มเดียวครับ
อ๋อ เขามาปรับ
มันปลอมปลอมหลายขนาดเลย
มันบ่ปลอมหลายกัน
แม่นครับ แม่น
ของประธานก็หูแล้วนะครับว่าเป็นประธานห้างประธานห้างกับทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ครับ
แล้วก็
ชัดเจนครับ
ตอนนี้ทีมงานประธานห้างก็มีการเฮ็ดเพลงเฮ็ดหนัง
ครับ
นี่แหละครับเดี๋ยวสิให้ประธานห้างกับปอบดำดีกว่าเป็นคนเว้าฝากพี่ฝากน้อง
ครับ
อันนี้คือภาพที่มันเว้าประจำเด้คืออันนี้คือตัวตนของเขาได้อครับบ่แม่นบักตวน
ครับ
แม่นบ่เสียเด่น
แม่
เดี๋ยวนี้
ใช่ฉันที่ไหนล่ะโต
โอ้โห
น้อยน้อยน้อย
นี่
น้อย
น้อย
ใส่บ้างพักลำ
น้อยน้อยเออเออ
เวลามอง
แหมกูมักมันหม่องนี่ <laughs> โยนฟับมันเล่นปุ๊บ <laughs> ล่อยืนวะ
รอขิงตาใส่อยู่
กูเห็นมึงสะกิดอยู่เมื่อกี้นี้
<laughs> มันต้องมีเตรียมบ้างพ่อ
อ่ะให้ต้นฮักบอกก่อนเราก็จังให้ประธานเว้าฝากพี่ฝากน้องให้กำลังใจอินฟูน้องใหม่นะ
ครับ ครับ ก็ ฝากพี่น้องนะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับ วงการอินฟูเฮานะครับสู้คุณสู้คนนะครับ
หมาโอ้ย ไฟหมา โอ้ยแม่เสียเด่นเสียเด่น
ขอเข้าคลิปหน่อย
ได้ตื่นได้ลุ้นได้ลุ้นตลอดถ่ายอยู่
ขอโชว์หน่อย
โอ้
นี่น่ะ
เออ
ฮอดใช่แล้วมั้ย
ฮะให้ฝากเอาฝากไหมฝากไหมเอาฝาก
ฝากอินฟูทุกคนนะครับแล้วก็คนที่กำลัง
อืม
อยากจะทำคลิปนะครับ
อืม
ให้อดทนนะครับแล้วก็ คอนเทนต์สำคัญนะครับแล้วก็เบิ่งคลิปหลายๆแล้วก็
อืม
ตัดต่อให้ดีๆ
อืม
เฮ็ดให้มันเข้าใจถ้าตลกก็ตลกไปเลย
อืม
ถ้า
สละสละเลย
สาระก็สาระไปเลย
อืม
หรือว่าอาจจะแจมกันบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ขอให้อดทนอีหลี
อืม อืม
อดทน
สำคัญ
สำคัญมาก
เวลาสำคัญนะไอเหลือ
อดทนแบบว่า
อืม
ลงไปแล้ว วิวบ่มา
ถอดใจ
บางคนถอดใจ
คนจะท่อนั่นแบบนี้แหละส่วนมาก
อืม
แต่ว่าผมนี่สิแบบคิดในใจเลยว่า ไม่เกี่ยว สิลงอ่ะ
เริ่มต้นจากการทำคลิปก็คือเริ่มต้นจากความสนุก
ครับ
ของกระของ
ครับผม
อ๋อ
คือว่าถ้าพอบ่ได้เงินจากนี้ก็เล่นอยู่แล้ว
อืม
เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่แล้วเพราะว่าใจหนึ่งใจฮัก
เขา มักในการแสดงมักใน
มักทางนี้อยู่แล้ว
แม่นครับ
การแสดง
อืม
ก็เลยอยากฝาก
อืม
นะครับสู้ทุกคนนะครับ สู้ๆเด้อพี่น้องนะครับ
ครับผมกำลังใจจากปอบดำบัดนี้ฟังประธานไงบัดนี้ประธานครับเว้ากับพี่กับน้องนะ
พูดดีมากเลย
ยัง ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับใครที่อยากเป็น creator นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะขอแค่เราตั้งใจ ตอนแรกมันอาจจะเป็นอาชีพเสริมหรือเราทำแค่สนุก พอมันมีรายได้ปุ๊บมันจะกลายเป็นอาชีพหลัก
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
และที่สำคัญนี่การทำให้ดังนี่ไม่ยาก แต่การรักษาความดังไว้นี่ยากกว่า
อืม
นะครับบางครั้งก็ ช่วยเหลือสังคมบ้างพอเรามีเหลือมีเก็บอะไรก็ช่วยสังคมบ้าง
ครับ
ถึงแม้คอนเทนต์เราอาจจะมองว่าเป็นไร้สาระหรืออะไรก็ตาม
อืม
นะครับแต่ตัวตนหลังไมค์หลังกล้องเรา ก็ยังเป็นเรา
ครับ
นะครับ ก็เป็นกำลังแรงใจให้คนที่กำลังทำอยู่นะครับสู้ๆครับวันนั้นต้องมาถึงท่านแน่นอน
อ๋อน่ะ
ไฟ
กำลังใจจากว่าท่านห้างเอาเสียเด่น
ฉันนะฉันก็ขอให้ทุกท่าน
<laughs> เดี๋ยวปล่อยมา
จงอดทนสู้ๆต่อไป
อย่าขาดมันเด้อปล่อยมันเล่นไปเลยเอาเบิ่ง
ยังไงก็อย่า มาใส่บ้างฟังลำฉันนะ ฉันเอาแท้เลย <laughs> แหน่ขอให้สู้ๆแล้วอดทนไปลงไปรถลงไปมันมีใครเบิ่งก็ลงไปรถเดี๋ยวมันก็มีเอง
เอาอีกต่อไปอีกต่อไป
<laughs> พอแล้วเบิดคำเอา ตาเลย เก็บตา
บางทีมันหาอะไรสาระจะมันไม่ได้หรอก
เอา เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะนี่แหละก็คือภาพมาเบิงครับพี่น้องครับภาพมาเบิง เขาเอิ้นว่าหนึ่งอาชีพเลยก็ว่าได้
ครับ
ในสายอินฟูนะครับนี่คือของแท้เลยประธานห้างแล้วก็ปอบดำ
อาชีพหลักเลย
นะตอนนี้ก็ถือว่า คลิปพุ่งแทบทุกคลิปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อครับผม เอาไว้EP หน้าแล้วกันมื้อนี้ถือว่า เฮาได้มานั่งเว้านั่งคุยกันแล้วกับบักต้นฮักกับบักต่วนนะครับมี2-3ตัวตนแล้วก็กำลังใจจากประธานห้าง
ครับ
ก็ติดตามฝากเบิ่งผลงานของประธานห้างได้คันคายเรคคอร์ด
ครับ
ครับ
นะครับก็ติดตามได้เลยครับประธานห้างทุกแพลตฟอร์มนะครับเอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อให้ได้นั่งเว้ากัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอชมว่าเราจะไปหาใครต่อ